วันนี้ก็กลับมาสู่วัน อะไรเนาะ วันอังคารเนาะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะ อังคารที่ไม่ถูกหวย สวัสดีนะครับสวัสดีนะ เสียงมายัง มาแล้วมั้ง มา login login มากดเริ่มเลย สวัสดีนะครับสวัสดีนะ ทำอะไรกันอยู่บ้างเอ่ย สวัสดีนะครับสวัสดีนะ โอ้อากุมอน ใช่ไหม สวัสดีนะครับสวัสดีนะ จิวจิวจิวอุ้ย
First blood.
ตุยเลย ตุยไปแล้ว
Double kill.
ตามมา รับทราบ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ โอ้โห โดนเลย โอ้โหล้มกัน
First blood.
และนี่นะ
Double kill.
มาแล้วสวัสดีจ้า
Double kill.
จ้าไม่เป็นไรมาดูก็โอเคแล้ว
เยี่ยมเลย cooldown อยู่
Triple kill.
เยี่ยมเลย
อ่ะกดไลค์กดไลค์2033เหรอ นั่นแหละแค่มาดูก็โอเคแล้ว
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ไม่ได้อยู่ตลอดจะไปแบบมีธุระมีอะไรยังไงก็โอเคไม่เป็นไร
ตามมา รับทราบ
จ้าเข้าใจเข้าใจ อันนี้เดี๋ยวถ้าไม่มีใครเข้าทีมเข้าอะไรก็ ปิ้ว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 
First blood.
ตุยแล้วดีกว่า
Double kill.
เออ
Double kill.
เลย สวัสดีนะ เขายังไม่ต้องซื้ออะไรเนาะ
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
จุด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 
First blood.
Double kill.
ปิ้ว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 
Triple kill.
เก่งเกินเนาะ
เยี่ยมเลย
รอบที่5นะครับ
กล่องพยาบาลให้ทุกคน ของอยู่นี่
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ ปิช อุ้ย
First blood.
เยอะตุยเลย
Double kill.
<laughs> พ่ายแพ้กันไป รอบที่6นะ อะไร อันนี้อ่ะเนาะ ปิ้ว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 
Double kill.
ไม่รอด <laughs> 3-3รอบที่7
เยี่ยมเลย
อันนี้แล้วกันนะ โดนเลย
First blood.
ตุยกันไป
Double kill.
พ่ายแพ้กันไป ทอฝัน อย่างอื่นมีอะไรให้กดไหมครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว อ๋อมีนี้ ได้ชุดแล้วโอ้ดีใจด้วย อันนี้ไม่คาดหวังอะไรเท่าไหร่ ได้อะไรก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ๋อชุดเยติเหรอ โอ้ยหาว วันนี้ก็เงียบสงบเหมือนเดิม สวัสดีนะครับสวัสดีนะ ใช่ เฮ้ยถามงี้ดีกว่าไม่มีใครดูบ้างดีกว่าเอาแค่ดูเฉยๆไม่ต้องเข้าหรอก หลักๆเลย น่าจะมีแต่ ไม่มีแต่เราดูคนเดียวมั้งเห็นที่พิมพ์อยู่ อยากย้ายแหละ ตามนั้น บรรยากาศมันเงาๆนะดันแรงดันเลย เราดันแรงดันอะไรไม่ได้ สวัสดีคุณต้น อ๋อกำลังเข้าเกม